คืองานนี้ก็เอาง่ายๆ คือมันมาจากประสบการณ์ moment ช่วงหนึ่งนะของชีวิตที่ผ่านมา หลังๆอ่ะชอบวาดอะไรที่มันจะไม่ต้องตรงกันกับสิ่งที่แบบพยายามจะให้เหมือนมากเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็เอามาจากอารมณ์แล้วก็ moment ช่วงนั้นเหมือนเป็น memo เป็น record ของความรู้สึกในช่วงเวลานั้นเฉยๆครับแต่รูปนี้ก็จะเป็นรูปที่อยู่หน้าบ้านเพราะเป็นช่วงที่เอาง่ายๆก็เหงาๆนะ <laughs> ตอนนี้ไม่เหงาแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อน ก็เหงาอยู่ก็ชอบออกไปเที่ยวตอนกลางคืนด้วยมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเออเวลากันอยู่บนมอเตอร์ไซค์กลางคืนนะมันก็รู้สึกว่าแบบอะไรก็จะเกิดขึ้นได้แต่ว่าเรามี control เรามีความควบคุมอยู่ก็คือมอเตอร์ไซค์ของเราแค่แค่นั้นนะครับมันก็เป็นการเหมือนผจญภัยเล็กน้อยๆตอนกลางคืนเฉยๆก็ไม่ได้ขึ้นโครงไม่ได้อะไรก็เอาแบบความตามที่อยากจะให้เป็นเลยก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับมันก็เลยออกมาอาจจะเบี้ยวๆหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นมันทำดูธรรมชาติดีครับมันจะไม่ไม่ค่อย commercial เท่าไหร่งาน IDENTITY นี่ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาชมนะครับเพราะว่าหนึ่งคือมาง่ายด้วยอยู่โมคา <laughs> แล้วก็มีงานหลายๆงานจริงๆทุกรุ่นทุกๆ generation ก็มีทั้งรุ่นน้องผมด้วยก็มีก็น่าตื่นตามากเลยเชิญชวนนะครับงานชื่อ IDENTITY นะอยู่จัดที่โมคาครับ
ครับ IDENTITY กับศิลปะสำคัญยังไงสำคัญมากครับ เพราะว่าคำว่าอัตลักษณ์เนี่ย ถ้าพูดเป็นภาษาธรรมก็คือรูปและนาม ดังนั้นเนี่ยลักษณะที่มันเป็นนามธรรมสู่รูปธรรมเนี่ยถามว่าใครสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ให้มันมาเป็นรูปลักษณ์ได้ ก็นอกจากบุคคลมีจำเพาะกลุ่มเดียวที่สามารถทำได้คือศิลปิน เพราะศิลปินสามารถนำเอาจิตสำนึกเนี่ยหรือจิตใต้สำนึกเนี่ยออกมาเป็นรูปธรรมคือผลงานจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมทั้งหลายแหล่ในชิ้นงานของอาจารย์ในชุดนี้อาจารย์ต้องการพูดถึง IDENTITY ที่แบบอยากให้ทุกคนคิดว่าทุกคนน่ะควรจะคิดดีพอคิดดีแล้วมันทำให้ชีวิตตัวเองดีเองครับผมผมก็อยากจะขอเชิญชวนท่านที่สนใจงานศิลปะ หรือไม่สนใจแต่ชอบงานศิลปะอ่าผมว่านิทรรศการครั้งนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่คุณต้องมาเพราะคุณจะเห็นความคิดใหม่ๆ ของอัตลักษณ์ใหม่ๆ ของเด็กรุ่นใหม่เพราะว่านิทรรศการครั้งนี้ก็จะมีรุ่นใหญ่อยู่สี่ท่านที่เหลือเป็นน้องๆเด็กๆอีกยี่สิบกว่าคน ซึ่งอัตลักษณ์ของเขาอ่ะน่าสนใจคุณต้องมาดูนะครับที่โมค่านะครับนิทรรศการนี้เปิดถึงเดือนหน้าคือวันที่สองมิถุนายน ตอนนี้เปิดแล้วรีบมาดู